หมาอเมริกาบ้านนี้กินวิปครีมด้วยหรอนี้อาจจะพาไขข้อสงสัยที่บ้านกินวิปครีมนะคะ
คลิป เรื่องไหม
วันนี้ไปรับโซฟีที่บ้านเห็นแม่ย่ากำลังเปลี่ยนอาหารให้นกพอดีเลยค่ะ
ก็
หลังบ้านแม่ย่ามันจะเป็นป่านะคะ เพื่อกั้นกับถนนบ้านส่วนใหญ่ที่ติดกับถนนหลักเขาจะปลูกต้นไม้
หมู่
เพื่อให้ปิดกั้นเสียงรบกวนไม้หลังบ้านแม่ย่าก็มีสัตว์หลากหลายชนิดเลยค่ะรวมถึงนกกระรอกกระต่ายแล้วก็หนูนะคะ
ป่า ค่ะ
เออหนูก็มากินอาหารพวกนี้ด้วยนะคะถามแม่ย่าว่าสัตว์หลายชนิดมากินขนาดนี้แล้วอาหารอยู่ได้นานเท่าไหร่แม่ย่าบอกว่าต้องเติมอาหารทุกๆสองวันเลยค่ะ
ก็เลย มี
หลังจากเติมอาหารนกเสร็จเราก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะแม่ย่าก็จะเทน้ำเก่าทิ้งก่อนถึงต้องขัดขัดพื้นด้วยนะคะ
ลง
เพื่อนๆจะเห็นว่ามีตะไคร่สีเขียวๆเกาะอยู่แม่ย่าบอกสองวันทีเกาะไวมาก เติมเสร็จเปลี่ยนเสร็จก็ประมาณนี้นะคะ
หลังจากให้อาหารนกเสร็จถัดไปก็เป็นให้อาหารกระรอกนะคะ
อาหารกระรอกก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ก็จะอัดเป็นแท่งๆแบบนี้เลยค่ะ
หลังจากเตรียมเสร็จแล้วก็เริ่มมีนกน้อยนกใหญ่
สีเขียวบ้าง สีแดงบ้าง แล้วก็มีสีดำด้วยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าสีดำตัวใหญ่เนี้ย
ดูแล้วเหมือน
เขี่ยออกมากกว่านะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆรอกินอยู่ข้างล่าง เขี่ยลงมาให้เพื่อนๆกินประมาณนั้น
ที่อาหารหมดไวก็น่าจะเป็นเพราะแบบนี้เลยเพราะว่าจากที่นั่งดูน้องนี่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะคะ
ค่ะ
ลดมาเยอะมากเลย
ถัดจากนกนะคะ ก็จะมีกระรอกนะคะ กระรอกเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อนๆกระรอกจะแอบกลัวคนอยู่หน่อยๆนะคะ
แต่
เพราะว่าไม่กล้าขึ้นมากินอาหารเผลอไปพักใหญ่เลยค่ะ
น้อง รอจังหวะ
แล้วเราก็แอบเห็นอุ้ยมาแล้วในที่สุดน้องก็มากินแล้วเด้อ คือกระรอกหลังบ้านแม่ย่าเนี่ยเราต้องแอบเข้าไปในในบ้านนะคะ แล้วเราก็ซูมส่องเข้ามาถึงจะเห็นน้องนี้เลยเพื่อนๆ
อย่าง
เพราะว่าถ้าเรานั่งอยู่ข้างนอกตัวบ้านอ่ะ เขาจะไม่กล้าเข้ามากินเลย
ทีนี้เรามาดูกันว่า
หมาเนี่ยกินวิปครีมได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นหมาไทยหรือหมาฝรั่งสามารถกินวิปครีมได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังมากๆเพราะในวิปครีมมีนมและไขมันสูง
เพราะ
หมาบางตัวจะไม่สามารถย่อยแลคโตสได้นะคะทำให้น้องท้องเสียหรืออาเจียนหรือมีอาการปวดท้องได้
คะ
ถ้าจะให้น้องกินก็ให้กินในปริมาณที่น้อยนานๆทีกินได้ค่ะงั้นอาจจะเสี่ยงเป็นโรคอ้วนหรือโรคตับอ่อนอักเสบได้นะคะ
ถ้า ไม่
หมาบ้านเราก็นานๆกินทีค่ะ วันนี้ระหว่างทางเราแวะทานอาหารพนักงานเห็นน้องก็เลยถามว่าเอาวิปครีมให้น้องไหม
พนัก
เราเลยบอกพนักงานว่าเรามีน้องสองตัวเลยนะพนักงานบอกไม่เป็นไรเอาให้ทั้งสองตัวได้เลย
พนัก
แล้วพนักงานก็จัดมาให้สองถ้วยเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย
หาวดิ
ขอบคุณพนักงานมากๆเลยนะคะเด็กๆชอบมากทานกันจนหมดเลยค่ะ
เด็ก
ก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย